สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เวรกรรมทวงคืน ศาลฎีกาสั่งปารีณาหยุดปฏิบัติหน้าที่กมธ.คดีฝ่าฝืนจริยธรรมรุกที่ป่า ปารีณาขึ้นศาลฎีกา คดีฝ่าฝืนจริยธรรมรุกที่ป่า ยันบริสุทธิ์ไม่ได้บุกรุกป่าสงวน ครอบครองโดยชอบธรรม ทำฟาร์มไก่เลี้ยงดูพ่อ ส่วนทนายความเตรียมพยานสู้คดีไว้ 10 ปาก มีทั้งเจ้าของที่ดินเดิม เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่ปฏิรูปที่ดินเดิม ร้องให้จัดทำแผนที่ใหม่ ของเก่าผิดพลาด คลาดเคลื่อน ศาลฎีกา นัดอ่านคำพิพากษา ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ 7 เมษายน 65 พร้อมมีมติเสียงข้างมาก สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่กมธ.ด้วย ที่ศาลฎีกา ถนนราชดำเนินใน สนามหลวง ศาลนัดพิจารณาคดีครั้งแรก คดีหมายเลขดำ คมจ. 1/2564 เพื่อสอบคำให้การคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ยื่นคำร้องต่อศาล ขอให้วินิจฉัย กรณีกล่าวหานางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง กรณีถูกดำเนินคดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน เพื่อใช้ประกอบกิจการฟาร์มเลี้ยงไก่และทำเกษตรในจังหวัดราชบุรี อันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวม โดยวันนี้นางสาวปารีณา ทนายความและผู้ติดตามเดินทางมาถึงศาลตั้งแต่ช่วงเวลา 8 นาฬิกาเศษและให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะมากและขอยืนยันในความบริสุทธิ์ของตนเองเพราะตนเพิ่งเข้ามาดูแลฟาร์มเลี้ยงไก่ตามที่คุณพ่ออนุญาตและหลังจากยุติบทบาทสสตามคำสั่งศาลชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมากขณะที่ทนายความกล่าวว่าสำหรับการต่อสู้คดีทางเรายืนยันว่าคุณปารีณาไม่ได้กระทำผิดจริยธรรมแต่อย่างใดไม่ได้บุกรุกป่าสงวนเนื่องจากนายทวี ไกรคุปต์คุณพ่อซึ่งอายุมากแล้วความจำเสื่อมได้มอบกิจการให้คุณเอ๋ ปารีณาดูแลแทนเพื่อนำรายได้มาเลี้ยงดูอุปการะคุณพ่อซึ่งเป็นไปตามหลักศีลธรรมจริยธรรมความกตัญญูรู้คุณของสังคมไทยขอยืนยันว่าคุณเอ๋ ปารีณาครอบครองที่ดินโดยสุจริตเราต่อสู้ไปตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏซึ่งขึ้นอยู่กับศาลท่านพิจารณาอย่างไร ส่วนประวัติที่ดินแปลงนี้มีมานานแล้วช่วงก่อนพุทธศักราช 2484 ก่อนมีการปฏิรูปที่ดินหรือประกาศพรบป่าไม้อีก แต่ตอนนั้นยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาจัดสรร โดยคุณพ่อซื้อต่อมาจากชาวบ้านที่เข้าทำประโยชน์ปลูกพืชมันสำปะหลัง โดยได้เตรียมพยานทั้งหมดไว้ประมาณ 10 ปาก เป็นเจ้าของที่ดินเดิม เจ้าหน้าที่ปฏิรูปที่ดิน และเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ซึ่งใช้อัตราส่วนวัด 400,000 ต่อ 1 ซึ่งไม่ถูกต้องนัก ทางเราจึงยื่นคำร้องขอให้จัดทำแผนที่ใหม่ โดยใช้อัตราส่วนที่ 50,000 ต่อ 1 หรืออัตราส่วน 10,000 ต่อ 1 ตามกฤษฎีกาประกาศไว้ โดยศาลเริ่มสอบคำให้การเวลา 10:20 น.องค์คณะศาลฎีกาออกนั่งบัลลังก์พิจารณาคดีครั้งแรก และตรวจพยานหลักฐานคดีที่ปปช.ยื่นร้อง นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง กรณีรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรี อันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวม โดยศาลกำหนดการไต่สวนปปช.โจทก์ทั้งสิ้น 12 ปาก โดยกำหนดไต่สวนพยานโจทก์ในวันที่ 8 22 28 กุมภาพันธ์ 65 ขณะที่พยานของนางสาวปารีณาผู้ถูกร้องมีทั้งหมด 10 ปาก กำหนดไต่สวน 1-3 มีนาคม 65 และ 8-10 มีนาคม 65 โดยวันนัดพยานให้พยายามมาศาลตามนัดทุกนัด มิเช่นนั้นจะถือว่าไม่ติดใจในการให้ถ้อยคำ พร้อมนัดฟ้องคำพิพากษาในวันที่ 7 เมษายน 65 เวลา 10:30 น.ทั้งนี้ในการนัดพิจารณาคดีวันนี้ 9 พฤศจิกายน ปปช.ยังได้ยื่นคัดค้านการดำรงตำแหน่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 ของนางสาวปารีณา เนื่องจากเห็นว่าศาลได้สั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสแล้ว ซึ่งองค์คณะผู้พิพากษาเสียงข้างมากได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการดำเนินการพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีเป็นหน้าที่ของสภา การทำหน้าที่กรรมาธิการวิสามัญจึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของสส ดังนั้นเมื่อนางสาวปารีณาได้รับคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จึงไม่อาจปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมาธิการได้ ส่วนกรณีที่นางสาวปารีณาขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากระบวนการยื่นคำร้องของปปช.ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนื่องจากไม่ผ่านมติของคณะกรรมการปปช.นั้นศาลเห็นว่ามิใช่บทบัญญัติที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญจึงไม่ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยกคำร้อง ขณะที่นายทิวา การกระสัง ทนายความของนางสาวปารีณากล่าวว่ากรณีที่ศาลระบุว่านางสาวปารีณาไม่อาจปฏิบัติหน้าที่กรรมาธิการได้นั้นถือเป็นบรรทัดฐานใหม่เนื่องจากที่ผ่านมาไม่เคยมีศาลชี้ขาดว่าผู้ที่อยู่ระหว่างสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมาธิการไม่ได้แต่กระบวนการแต่งตั้งนางสาวปารีณาเป็นกระบวนการโดยชอบด้วยกฎหมายซึ่งมีการเสนอชื่อผ่านสภาและได้รับความเห็นชอบโดยนางสาวปารีณาไม่ได้เข้าไปเป็นเองดังนั้นจึงไม่ส่งผลทำให้งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ต้องเป็นโมฆะและไม่ผูกพันใดๆเป็นเพียงแค่การสร้างบรรทัดฐานใหม่เท่านั้นแต่หากมีข้อสงสัยในประเด็นนี้ควรจะมีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดเพื่อความชัดเจนเพราะคำวินิจฉัยของศาลฎีกาไม่ได้ผูกพันทุกองค์กรรวมถึงรัฐสภาขณะที่นางสาวปารีณายืนยันว่าเคารพการตัดสินใจของศาลส่วนจะส่งผลต่อการหาเสียงเลือกตั้งที่ขณะนี้มีกระแสเรื่องการหาเสียงนั้นยืนยันว่าไม่กังวลเพราะระหว่างที่ตนหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ยังลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ